สวัสดีค่ะ มิวนะคะ
เลิฟค่ะ อ่า Final อี พี รู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ รู้สึกว่าแบบแฟนๆให้การตอบรับดีมาก แล้วรู้สึกอบอุ่น
ใช่ค่ะพวก่เราตื่นเต้นมากๆ
ใช
แล้วก็แบบไม่ใช่แค่พวกเราทุกคนที่เป็นนักแสดงทีมงานทุกคนก็ตื่นเต้นกับ Final อี พี ครั้งนี้ค่ะ
กระแสตอบรับแบบใน X เนี่ยก็คือแบบ
ฉ่ำ
ขึ้นกันฉ่ำ
โอ้ฉ่ำมาก
ฉ่ำมาก
พูดพร้อมกันเกินพูดพร้อมกันเกิน
แล้วอย่างเงี้ย อันนี้คือเหนือความคาดหมายไหมหรือว่าแบบ
โอ้เหนือความคาดหมายอะค่ะ จริง ๆ เราแบบก็ไม่ได้คาดหวังแบบว่าเทรนด์ทวิตเยอะขนาดนี้ แต่ว่าแฟนๆ ก็แบบสู้เพื่อพวกเรามากเลย ก็รู้สึกขอบคุณมากๆเลยค่ะ แบบตอนที่เราดูด้วยกันในโรงแฟนๆ ก็คือ cheer up มากๆ คือแค่แบบจิ้มนิ้วอะแล้วแบบโอ้เย่อะไรอย่างงี้แล้ว น่ารักมันน่ารักมันแบบสนุกเหมือนดูกับเพื่อนๆเยอะๆ มากๆเลยค่ะ
คือการเทครั้งนี้หนูคิดว่าอาจจะเป็นของขวัญสำหรับองศาซันหรือว่าจักรวาล ยี่สิบสามจุดห้า หนูคิดว่าหลังจากนี้มันอาจเราอาจจะได้มีโอกาสเจอกันเรื่อยๆเรื่อยๆตามงานอีเวนต์ใด
อีวงอีเวนต์ใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ถ้าอย่างนี้จะแบบจะแบบเหมือนกับทั่วไปหรือเปล่าที่แบบมี fan meeting เพิ่มมาต่างประเทศ
ๆอ่าตอนตอนนี้ก็มีอยู่
มีมีแฟนมีตต่างประเทศค่ะเสาร์นี้ไปฮ่องกงแล้วก็มีไทเป ก็ญี่ปุ่น
สำหรับแต่ละประเทศอย่างเงี้ยค่ะมีเตรียมอะไรที่พิเศษให้แฟนๆบ้างหรือเปล่า
พิเศษแน่นอนค่ะ แต่ว่ายังคงเป็นความลับอยู่ เพราะเราก็มีความแบบว่าเต็มตัวร่ำเรียน
ใช่
ค่ะฝากให้ติดตามเรา
ใช่
ค่ะ ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ ได้ทาง X ไอ จี หรือว่า TikTok ใด ๆ แล้วก็ฝากดูพวกเราด้วยนะคะ
ใช่
ย้อนหลังใน Netflix นะคะ มาเจอกันที่งานต่างๆได้นะคะ
เจอกันนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ